สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว เราก็มาต่อกันเลยในตอนที่ สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบหก ไปฟังกันเลย
ภาพเงาที่ส่ายไปมาบนแปลกตา พี่แท็กจูรู้สึกเหมือนตัวเองถูกตัดนิ้ว ถูกตัดแขนขา ไม่มีความเจ็บปวดใดๆ มีเพียงความคิดเลื่อนรางสุดท้ายที่ว่า ฉันตายแล้วเหรอ แขนขาแข็งทื่อ ร่างกายเหมือนลอยอยู่ในสุญญากาศและจมดิ่งลงไปในน้ำเย็นเฉียบ ไหลผ่านทุกรูขุมขน แล้วเขาก็เห็นปลาสีดำตัวใหญ่โผล่ออกมาในความมืด พวกมันเข้ามาฉีกเนื้อและกินอย่างตะกละตะกลาม ในความมืดสลัวพี่แท็กจูเห็นเงาดำๆส่ายไปมา
จู่ๆ
ฟองน้ำขนาดยักษ์ก็โผล่มาและพุ่งผ่านเข้าไปอย่างรวดเร็ว ร่างสีดำที่ปกคลุมร่างกายเขากลายเป็นสีขาวทันที พร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่เย็นชา เจ้ากระต่ายโง่
พี่แท็กจูสะดุ้ง คนที่อยู่ตรงหน้าเขาอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกันนะ มีเฝือกตั้งแต่ไหล่ถึงข้อมือ มีผ้าพันรอบคอ ผ้าพันแผลพันรอบศีรษะ แต่ใบหน้านั้นทำให้แท็กจูรู้สึกเดจาวูอย่างประหลาด และเขาก็จำได้ในที่สุด นี่คือผู้ชายที่เขาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นซิกบ็อกซ์ดนับ คุณเป็นใคร พี่แท็กจูถาม ในที่สุดก็ถามสักที ชายคนนั้นตอบ ไม่มีโอกาสได้ถามต่างหากล่ะ อ๋อ จริงสิ นายมัวแต่ยุ่งอยู่กับการวิ่งหนีจากคู่หูของตัวเองอยู่เนอะ พี่แท็กจูขมวดคิ้ว เขานี่แหละคือคู่หูที่หัวหน้าริมสุ่มให้ แต่เพราะความเข้าใจผิดและการส่งรูปที่วุ่นวายของสำนักงานใหญ่ทำให้พี่แท็กจูเข้าใจผิดว่าเซนย่าเป็นคู่หูของเขา ทำไมนายไม่เปิดเผยตัวตรงตั้งแต่แรกล่ะ พี่แท็กจูถาม ฉันมีเวลาทำแบบนั้นหรือไง ช่วยบอกฉันที นายเล่นจับมือกับไอ้บ้านั่นตลอดเวลา และฉันจะเข้าหานายได้ยังไง ฉันเกือบตายแล้วนะ ตอนนี้พยายามพานายไปที่เงียบๆเพื่ออธิบายเรื่องทั้งหมดอะนายลืมไปแล้ว เขาพูดด้วยขวัญแค้นเคือง
พี่แท็กจูรู้สึกอับอายจะไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ฉันรู้ว่ามันฟังเหมือนข้อแก้ตัว แต่ฉันมีเหตุผลของฉัน ขอโทษที่ฉันจำนายไม่ได้ ฉันขอโทษจริงๆสำหรับเรื่องนั้น การที่นายขอโทษแบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกหลอกเลยฮะ หลังจากที่ฉันแทบนอนรอความตายมาหลายวัน นี่คือทั้งหมดที่ฉันได้เหรอ ชายคนนั้นว่า
พี่แท็กจูตอบ ฉันเองก็เกือบตายเหมือนกัน ถ้านายยังโกรธอยู่ นายจะต่อยฉันสักหมัดสองหมัดตอนนี้เลยก็ได้นะ ชายคนนั้นกำหมัดแน่นแต่ก็คลายออก เอาเถอะ ฉันจะปล่อยไปสักครั้งแล้วกัน นายก็เละมากพอแล้ว เขาบ่น พี่แท็กจูจึงเพิ่งสังเกตว่าตัวเองก็บาดเจ็บหนักไม่แพ้กัน ผ้าพันแผลเต็มไปหมด แม้แต่ขยับตัวเบาๆก็ปวดหลังไปหมด แล้วนิ้วของเขาล่ะ นิ้วมันไม่ถูกตัดออกไปเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันแค่กระดูกแตก มอร์แกนโดนตัดนิ้วทั้งสิบนิ้วออกหมด ใช่ แต่นายต่างจากเขา นายยังมีชีวิตอยู่ เขาตอบด้วยสีหน้าสงสัย ฉันไม่อยู่ที่นี่ได้ยังไง พี่แทชูถาม นายถูกทิ้งไว้ที่ริมแม่น้ำใกล้เกาะโอคอน มีพวกบล็อกหน้านอปบางคนกำลังมุ่งหน้าไปที่นั่นตอนนั้นพอดี พวกเจ้าหน้าที่ของเราที่ตามพวกเขาอยู่เลยเจอนาย หมอบอกว่าถ้าช้ากว่านี้หัวใจของนายคงหยุดเต้นไปแล้ว เซนย่าไม่ได้ช่วยเขา แค่ทิ้งเขาไว้บนฝั่ง แต่ฉันถูกฉีดโพลิเนียมสองศูนย์หนึ่ง ใครบอกให้ เซนย่า พี่แท็กจูตอบ เซนย่า อีบ้านั่นน่ะเหรอ เอฟเกนี่วิซาเรโอโนวิช บักดานออฟนั่นน่ะ คู่หูของนายน่ะ คู่หูทุจริงขึ้นเสียงดังเสียดสี เขาพูด เซนย่า เอาจริงดิ นายเรียกไอ้บ้านั้นได้ด้วยชื่อเล่นได้ยังไง มีแต่ครอบครัวของเขาที่เรียกเขาแบบนั้น
พี่แท็กจูเริ่มเข้าใจทั้งหมด เซนย่าได้แนะนำชื่อเล่นเองให้เขาตั้งแต่ต้น ซึ่งชื่อเล่นนั้นคือเซนย่า แล้วเขาก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าเป็นชื่อเพื่อนร่วมงาน ในขณะที่เซนย่าก็คงสนุกกับการเห็นคนโง่ที่เชื่อว่าเขาคือเพื่อนร่วมงานมาตลอด ใบหน้าของเซนย่าที่ยิ้มเหมือนปีศาจฉายชัดขึ้นมา ในความมืดมิด พี่แท็กจูกัดฟันแน่น กำหมัดสันเทาแล้วตะโกนแม่งก้อยอย่างดัง
ความโกรธที่อั้นไว้ประทุออกมาเหมือนภูเขาไฟ พื้นรอบเตียงสั่น เมื่อพี่แท็กจูตวัดมือด้วยแรง จนหมอนกับผ้าหลุดตกพื้น แต่แรงกระแทกยังไม่พอจะปลดปล่อยความแค้นต่อเซนย่ามันรุนแรงจนควบคุมไม่ได้ ซางมันที่อยู่ในสภาพบาดเจ็บไม่แพ้กัน ต้องรีบห้าม ใจเย็นๆสิ ไม่มีโพลีเนียม สองหนึ่งศูนย์ แม้แต่นิดเดียวให้นายกังวล ถูกฉีดเข้าไปอ่ะมันก็แค่ยาชาแค่นั้น เป็นยาชาที่รุนแรงมาก แท็กจูสูดหายใจเข้าลึกๆ และถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเดือดดาล หมอนั่นมันเป็นใครกันแน่ ไอเอฟแกนี่ ไอเวียนั่นมันเป็นใครกันแน่ เซอร์มันยักไหล่ แล้วถามกลับ นายเคยได้ยินเกี่ยวกับ เอส เอฟ บี ไหม พี่แท็กจูพยักหน้า เอส เอฟ บี หรือหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซีย อธิบายว่าภายใต้ เอส เอฟ บี มีหน่วยปฏิบัติการพิเศษสองหน่วย คือ Alpha และ Vimpel โดยหน่วย Space Group Alpha หรือที่เรียกกันว่า Alpha ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่หัวกะทิ มีหน่วยย่อยห้าหน่วย แต่ส่วนที่สำคัญของเรื่องนี้ก็คือ หนึ่งในหน่วยนั้นมีสมาชิกเพียงคนเดียว ก็คือซิก
พี่แท็กจูหัวเราะเสียงดัง เป็นไปได้เหรอ ไม่แปลกใจเลยที่สมกับชื่อซิกบักดานอฟ แต่มันก็บ้าเกินไปอยู่ดีที่รัฐบาลรัสเซียจะอนุมัติให้มีหน่วยแบบนี้อยู่จริง แต่ซามานยืนอย่างหนักแน่น เขาอะเป็นผู้บ้าที่ไม่รู้จักคำว่าขีดจำกัด ได้ยินมาว่าเขาเล่นงานใครก็ตามที่ทำให้เขารำคาญทันที และยังฆ่าพวกพ้องถ้าอารมณ์ไม่ดีอีกด้วยนะ พี่แท็กจูยังคงไม่เชื่อ ซามานจึงตอบด้วยคำถามง่ายๆ ที่ทำให้พี่แท็กจูถึงกับพูดไม่ออก ถ้าเป็นคุณนะคุณอยากอยู่ทีมเที่ยวจากเขาไหมล่ะ ไม่มีทาง พี่แท็กจูเกลียดสัญญาตั้งแต่แรกเห็น เขาไม่เคยได้นอนหลับสบายเลยสักวันตั้งแต่เจอไอ้บ้าคนนี้
ในที่สุดแท็กจูก็เริ่มเข้าใจถึงพฤติกรรมแปลกๆทั้งหมดของเซนย่า จิ๊กซอว์ที่เข้ากันได้ยากทั้งหมดเข้าที่แล้ว จากนี้เราต้องวางแผนขั้นตอนต่อไปนะ ซอมานหัวเราะออกมาอย่างขบขัน นายไม่รู้ตัวอีกเหรอ ภารกิจนี้ล้มเหลวไปแล้ว พี่ทักจู ไม่ซอมาน ฉันรู้ว่านายอาจปฏิเสธ และพยายามแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง แต่โอกาสของเราเนี่ยมันหมดไปแล้วล่ะ บิวค่ารักษาพยาบาลของเราอาจจะเป็นการช่วยเหลือครั้งสุดท้าย พอรักษาตัวหายก็กลับบ้านไปซะ
ซันมานเดินกระเพลกไปที่ประตู แต่ก่อนจะจากไปเขาก็หันมาพูดทิ้งท้าย ว่าแต่ดูเหมือนว่าไอ้โรคจิตนั่นจะชอบก้นนายจริงๆนะดูจากสภาพแล้ว ฮ่าฮ่าอะไรนะ ก่อนที่แท็กจูจะทันได้ถาม ประตูก็ปิดลง พี่แท็กจูคิดทบทวนคำพูดของซันมาน แล้วความทรงจำที่น่าอับอายที่ถูกลืมเลือน ก็ย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว อ๋อ ฉันจะฆ่าไอ้โรคจิตนั่น เสียงคำรามของพี่แท็กจูก้องไปทั่วโรงพยาบาล
แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องทำงานของเซนย่าที่สำนักงานใหญ่ เอฟ เอส บี เช้าตรู่วันนั้นวลาดิเมียร์ วิสซาริโอโนวิช พี่ชายคนโตและว่าที่หัวหน้ากาสพรอม เดินทางมาพบเซนย่า แต่สิ่งที่เขาได้รับคือความวุ่นวายที่น้องชายสุดที่รักคนนี้ก่อไว้ วลาดิเมียร์รู้สึกปวดหัวจนคิ้วขมวดแน่น เมื่อเห็นเซนย่านั่นนิ่ง ไม่สะทกสะท้านราวกับไม่ได้ยินคำบ่นของพี่ชายวลาดิเมียร์พูด พ่อผิดหวังในตัวแกมากนะ เซนย่าตอบ บอกอะไรที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆหน่อยสิ วลาดิเมียร์จำได้ชัดเจน ถึงรอยยิ้มแรกของเซนย่าเมื่อหลายปีก่อน เมื่อนกยูงขาวที่น้องสาวคนเล็กหวงนักหวงหนาหายไป และมันก็ถูกพบในสภาพถูกถอนขนหมด เซนย่าในตอนดึกพูด ดูสิพี่ มันเคยดูสง่างาม แต่ตอนนี้ดูน่าขยะแขยงจังมัดเลย เซนยามักทำลายทุกอย่างที่เขาสนใจ และเมื่อมันไม่มีประโยชน์ต่อเขาอีกต่อไป เขาก็จะรีบค้นหาสิ่งใหม่ เมื่อธรรมชาติการทำลายล้างของเขาเริ่มพุ่งเป้าไปที่คนอื่น
พ่อก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างความใกล้ชิดกับ เอฟ เอส บี เพื่อโยนเอฟเกนีไปที่นั่น ในที่ที่นิสัยความรุนแรงของเขาจึงไม่เป็นปัญหากับครอบครัว แต่เขาก็สร้างปัญหาอีกจนได้ วลาดิเมียร์ร่ายยาวถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงครั้งล่าสุด ใครจะไปรู้ว่าแค่ปล่อยเขาไว้คนเดียวไม่นาน เขาก็เล่นบทสายลับกับเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเกาหลีซะแล้ว
วลาดิเมียร์สงสัยอย่างยิ่งว่าทำไมเซนย่าถึงไม่กำจัดควอนแทคจูเสียตั้งแต่รู้ว่าเป็นสายลับ ทั้งที่โดยปกติแล้วนี่เป็นเหยื่อที่เซนย่าสามารถล่าได้อย่างเต็มที่ ก็คิดจะทำอยู่ แต่เขาไว้ใจฉันมากเกินไป ฉันก็เลยคิดว่าคงไม่แย่เท่าไหร่ที่จะเล่นกับเขาสักหน่อย เซนย่าตอบ มันสนุกกว่ามากที่ได้ดูพวกหัวรั้นแบบเขาดิ้นรนเอาตัวรอด น่าเบื่อแย่ถ้าฆ่าทิ้งไปเลย เสียดายความสนุกเพบเล่าเปล่า วลาดิเมียร์ตามจี้ต่อเรื่องที่แท็กจูยังมิตาย เอาล่ะ เราพบว่าเขากำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเล็กๆในอิกุซึก ถ้าพอใจแล้วเขานายก็ควรเก็บกวาดให้เรียบร้อย ทำไมถึงปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ เซียนยาตอบ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่สักหน่อย พบเขาช้ากว่านี้อีกนิดเขาก็ตายไปแล้ว แต่นายปล่อยเขาไปในขณะที่เขายังหายใจอยู่ ปกตินายไม่ได้อวดแบรนด์ของตัวเองด้วยการตัดนิ้วหรือตัดร่างกายทิ้งหรอ ไม่เคยมีข้อยกเว้นเลยนะ
เซนย่ายิ้มแปลกๆให้พี่ชาย แล้วจะห่วงอะไรล่ะ ตอนนี้เขาแทบไม่รอดอยู่แล้ว นายคิดจริงหรอ ว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นได้น่ะ เลิกกังวลเถอะ ฉันไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรที่น่ารักแบบนั้นได้หรอก <laughs>
จ้า หัวเราะไปจ้านางเซนย่าดูถูกกันนักนะ เดี๋ยวแกโดนปิดแท็กจูฉันแน่ หมั่นไส้อีจระเข้เผือกตัวนี้มาก <laughs> ก็จบไปแล้วนะจ๊ะทุกคนสองตอนนี้บทพูดค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวมาเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้า ซึ่งพี่แท็กจูของเราวางแผนจะทำอะไรต่อเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันจ้า วันนี้ไปก่อนอ่ะบ๊ายบาย